นี่ขับสองนะครับ อันนี้ ขับสี่แล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้มารีวิว Mazda นะครับ Mazda ตัวนี้เป็น เครื่องพันสี่แล้วนะครับห้าเกียร์ครับผม นี่ ห้าเกียร์ slow แยกนะครับ four wheel คานแข็ง ลงเล่มเรียบร้อยนะครับ นะฮะ คานแข็งลงเล่มเรียบร้อยแจ้งขับสี่เรียบร้อยครับผม นี่เครื่องเครื่องสดๆเลยครับ ฝาเดิม เพจเดิมยังอยู่นะครับ นะเอาไปเข้าไร่เข้าสวนครับไม่ต้อง กลัว เบียดกลัวอะไรเลยเนี่ยเอาไปใช้อย่างเดียว นะ กระบงกระบะเนี่ย นะ แน่นปึกนะฮะไม่มีสั่นคลอนไม่มีอะไรนะฮะ นะฮะ รถมีผุบ้างนะฮะ นี่ฮะ รถมีผุบ้างแต่กระบะตัวกระบะเนี่ยฮะดูฮะโยกทั้งคันนะฮะ ก็คือยังแน่นอยู่ขนของได้ สบายๆครับผมคัสซีสวยครับคัสซีไม่มีผุนะฮะคัสซีไม่มีผุไม่มีหักไม่มีดามนะครับคัสซี ตัวคัสซีกิ๊กๆเลย เครื่องดีนะฮะคันนี้ ขับมา เหยียบเป็นร้อยฮะเนี่ยฮะ เครื่องนี่ไม่ต้องสตาร์ทไม่ต้องเร่งช่วยไม่ต้องอะไรเลยฮะเครื่องทีเดียวติดเลย นี่ เครื่องผม service อ่าล้างคาบงคาบูอะไรใหม่เรียบร้อย สตาร์ทติดชึ่งเลยรถเครื่องดีมาก นะ รถ คันนี้ไมล์ความเร็วเกจความร้อน อ่าเกจน้ำมันขึ้นหมดนะครับ คันนี้ นี่ ขึ้นหมดทุกอย่างผมขับมาแต่ไมล์น่าจะหลอกแหละอ่าผมขับมาร้อยร้อยยี่เนี่ยสบายๆเลยนะฮะ แต่ไมล์น่าจะหลอกประมาณยี่สิบน่าจะได้วิ่งหลังถนนได้ร้อยฮะ นี่ฮะ เกความร้อนเกน้ำมันอะไรขึ้นหมดทุกอย่างนะครับ นะฮะ พร้อมใช้ครับผม นี่ โอเคครับสนใจยังไงติดต่อได้นะครับขอบคุณครับ